เมาฉ่ำยำบันเทิง
พี่ญาคนรุมเปิดใจหลังทัวร์ลงหนักที่สุดในชีวิต มานั่งทบทวนตัวเองทำอะไรผิดเอาเปรียบใครหรอ พร้อมตอบชัดจุดเริ่มต้นดราม่าคืออะไรทำไมต้องขายถูก เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวนี้กันค่ะกลายเป็นประเด็นดราม่าที่รถทัวร์กำลังแห่ลงกันไม่หวั่นไม่ไหวจริงๆค่ะสำหรับพี่ญาคนรุมแม่ค้าสู้ชีวิตชื่อดังที่ถูกเพจรถคนรุมออกมาแฉว่าเบื้องหน้าที่ดูเป็นคนใจบุญมีอะไรดำมืดซ่อนอยู่มากมายโดยได้เขียนโพสต์บรรยายเรื่องราวของพี่ญาเป็นฉากๆแบ่งเป็นหลายตอนด้วยกันค่ะเช่นพี่ญาคนรุมทำเหมือนใจบุญเปิดพื้นที่ให้พ่อค้าแม่ค้าได้มาค้าขายในพื้นที่ของตนฟรีแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ต้องจ่ายค่าที่ทำเลทองในโกดังค่าที่ 30,000 บาทเก็บ1ครั้งและต้องจ่ายรายวันวันละ200 บาทและบังคับให้ขายของถูกกว่าราคาตลาดเพื่อดึงดูดให้คนแห่มารวมถึงไลฟ์สดขายน้ำพริกตัวเองในราคาส่งตัดราคาพ่อค้าแม่ค้าที่รับไปขายต่อแล้วก็หยิบเงินในกล่องบริจาคน้ำท่วมให้น้องตาบอดที่มาซื้อน้ำพริกตัวเองบอกว่านี่เป็นเคสด่วนเป็นต้นค่ะล่าสุดนะคะพี่ญาเนี่ยเปิดใจแบบไม่เตรียมผ่านช่องนิกกี้ณฉัตรหลังจากโดนมรสุมลูกใหญ่ชีวิตเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้พี่ญาเผยว่าเรื่องดราม่าก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตลาดเท่าไหร่นะเพราะคนมาไม่น้อยลงขายดีกว่าเดิมและหลายๆคนเนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจพี่ญาซึ่งแม้ตนเองจะมีดราม่ามาเรื่อยๆแต่ก็ไม่เคยเจอดราม่าแรงขนาดนี้จนเรียกได้ว่าหนักสุดในชีวิตและเซนซิทีฟกับดราม่าครั้งนี้นิดนึงซึ่งคอมเมนต์ไหนที่เป็นเรื่องจริงพี่ญาจะยิ้มถ้าไม่จริงก็ปล่อยผ่านชีวิตนี้มีหมดแหละดราม่าเรารู้ดีเราเป็นคนแบบไหนเรารู้ดีว่าเราทำอะไรอยู่เราจะไปสนใจทำไมกับดราม่าคนอื่นมันไม่ใช่ตัวตนของเราเขาไม่ได้รู้จริงอีกทั้งพี่ญาไม่ได้บังคับแจกสูตรอาหารพ่อค้าแม่ค้าอยากแจกเองเพราะเขาอยากทำตามพี่ญาให้ความรู้ให้อาชีพที่พี่ญาทำมาตลอดเมื่อเขามาอยู่กับพี่ญาก็สัมผัสได้ว่าการให้เป็นสิ่งที่ดีพี่ญาเป็นนักสร้างอาชีพไม่ใช่นักบุญแบบที่ใครพูดและตัวพี่ญาก็ไม่เคยพูดด้วยต่อมานิกกี้ค่ะก็ได้ถามพี่ญาว่าตั้งแต่มีดราม่าพี่ญาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยจริงไหมซึ่งพี่ญาเนี่ยก็ตอบว่าแค่วันแรกเท่านั้นที่ไม่ได้นอนเพราะพี่ญาเนี่ยมานั่งทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราทำไมถึงเกิดดราม่าได้เราทำอะไรผิดจุดบกพร่องของเราคืออะไรเพราะแม้พี่ญาจะไม่ใช่คนดี 100% แต่ก็ไม่ใช่คนชั่วคนเลวแบบที่ข่าวออกเสียใจก็เสียใจแต่ก็คิดว่าความยุติธรรมมันไม่มีเลยหรอความดีที่ทำมาทำไมถึงไม่มีใครเคยเห็นเลยหรออย่างไรก็ตามพี่ญาก็ยังคงเป็นพี่ญาคนเดิมและจะทำความดีต่อไป ส่วนเรื่องเงิน 30,000 บาทไม่ใช่เงินค่าแปะเจี๊ยะคือเงินที่ช่วยกันสร้างหลังคาโดมค่าพนักงานที่ช่วยดูแลร้านค้าให้สะอาดรวมทั้งค่าน้ำค่าไฟซึ่งไม่ได้เก็บทุกคนแต่เก็บเฉพาะคนที่อยากจ่ายหรือมีกำลังจ่ายประมาณ50คนถ้าพ่อค้าแม่ค้ามีความจำเป็นต้องออกพี่ญาก็จะคืนเงินให้หมดทุกบาททุกสตางค์ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีคนออกแถมนิกกี้เนี่ยก็ยังเข้าไปถามพ่อค้าแม่ค้าแบบเรียวๆไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะว่ามีความสุขไหมค้าขายในตลาดของพี่ญาและพี่ญาให้ลดราคาจริงไหมด้านแม่ค้าก็ตอบคำถามว่ามีความสุขดีเรื่องลดราคาก็เสนอเองเพิ่มปริมาณให้ลูกค้าเองด้วยซึ่งค้าขายก็ได้กำไรถ้าไม่ได้กำไรจะมาขายทำไมพร้อมกันนี้นะคะทางนิกกี้เนี่ยก็ได้เดินเข้าไปถามร้านปลาทอดที่เป็นดราม่าหลังจากที่พี่ญาบอกว่าปลาแพงไป20ไม่ต้องขายให้ขายแค่10บาทพอเจ้าของร้านปลาทอดเนี่ยก็ตอบกลับว่าวันเกิดเหตุเป็นช่วงค่ำๆซึ่งปลาทอดก็เหลือไม่เยอะมากพี่ญาเลยบอกให้ขายถูกๆถ้าขาดทุนหรือไม่พอเนี่ยก็ให้ไปเก็บส่วนต่างกับพี่ญาเพราะพี่ญาไม่อยากให้ปลาค้างและลูกค้าได้ทานของใหม่ทุกวันเป็นตลาดถูกและดีต่อผู้บริโภคเมื่อนิกกี้ถามว่ารู้สึกยังไงกับคลิปที่ตัดมาแค่นั้นพี่ญานะคะก็ตอบกลับมาว่าพี่ญาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยก็คิดว่าคนที่คิดดีไม่ได้ก็ทำได้แค่นั้นแหละห้ามความรู้สึกคนไม่ได้เรารู้ดีว่าเราทำอะไรอยู่ด้านเจ้าของร้านปลาทอดเนี่ยก็เผยนะคะว่าเห็นดราม่าแล้วก็รู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงจริงไม่จริงเนี่ยก็ต้องมาถามเราคนที่พูดก็ไม่ได้มีตัวตนแถมไม่ได้ขาดทุนได้กำไรล้วนๆนอกจากนี้ค่ะนิกกี้เนี่ยก็ยังถามพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆนะคะว่าตั้งแต่เกิดดราม่าเนี่ยขายดีไหมทุกคนล้วนตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าขายดีแล้วก็มีความสุขส่วนเรื่องดราม่าทำบุญซื้อน้ำพริกนิกกี้เนี่ยก็เผยว่าตอนไปถ่ายยังไม่มีแต่นิกกี้คุยกับพี่ญาแล้วเดี๋ยวพี่ญาเนี่ยจะออกมาเคลียร์เองค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยพี่ญาคนรุมก็ออกมาเปิดใจแล้วก็ตอบชัดเรื่องดราม่าต่างๆแล้วนะคะพร้อมกล่าวย้ำด้วยว่าเราเป็นคนแบบไหนเรารู้ดีถ้าเราเป็นคนดีจริงก็จะไม่มีวันตายค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ